สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำให้จองนะครับจองโอนเงิน นะครับ ลุ้นละ200บาทบวกค่าส่ง ems 50 บาทนะครับผมเวลาพระออกก็จะจัดส่งให้นะครับผม หลายรุ่นเราตอนนี้เปิดจองนะครับหลวงปู่ศิลาขายดีมากนะครับผม นะครับรายการนี้สร้างเพียง112ลังนะครับต้องรีบกันหน่อยนะครับลังหนึ่ง50 องค์เองใครตังเยอะ นะครับ ใครศรัทธาหลวงปู่ศิลาเยอะก็ยกเป็นลังนะครับลังละหมื่นเองนะฮะในลังหนึ่งถ้ายกลังเนี่ยจะได้ตะกรุดทองคำ1องค์นะครับเขาบอกการันตีแล้วก็จะมีเนื้อก้นครก3องค์มีลูกอม5ลูกนะครับ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ10 กรกฎาคม 2567เนี่ย ก็จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์และก็พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่จันทร์วัดสามประซิวหลวงพ่อทวีนะครับ วัดพระลอยพระครูไพศาลธรรมวงศ์วัดแคนะครับรายการนี้ออกโดยวัดแคนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างโครงการนะครับ ปิดทองรดน้ำหอสวดมนต์นะครับวัดแค นะครับแล้ววาระที่2นะครับ13 สิงหาคม 2567หลวงปู่ศิลา อธิษฐานจิตเองเลยนะครับ ยันที่เขียนข้างหลังเนี่ยหลวงปู่ศิลาก็เป็นคนเขียนนะครับรวยนิยมสุดๆรวยนิยมสุดยอด ก็เป็นชื่อที่หลวงปู่ศิลาท่านตั้งให้นะครับ ผมเคยไปเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับพระขุนแผนเนี่ยพิมพ์คล้ายๆกันเลยนะของหลวงปู่ศิลาที่ออกวัด ที่ท่านอยู่นะครับวัด โพสีสะอาดอะ สมัยนั้นนะฮะแล้วก็เอามาโอ้คนเช่าไปเกลี้ยงนะฮะรายการนี้น่าจับจองนะครับผมเพราะว่าพระขุนแผนของหลวงปู่ศิลาเนี่ย ใช้แล้วดีนะครับพุทธคุณนี่ดียิ่งเลยนะครับยิ่งเยี่ยมยอดนะครับใครตังน้อยก็จอง200บาทต่อองค์และค่าส่ง ems บ้านละ50บาทนะครับเมืองนอกไม่จัดส่งเพราะเป็นรายการซีลมาแน่นอนเลยนะครับเพราะเราเลือกเนื้ออะไรเลือกอะไรไม่ได้นะครับเขาก็ซีลมาให้ลุ้นนะครับรายการนี้ท่านลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ